แนวคิดในการนำแผงไข่เหลือใช้มาประยุกต์เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยลดปริมาณขยะ สร้างคุณค่าใหม่ให้กับของเหลือใช้ อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังด้านทัศนคติ การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าให้กับผู้เรียนควบคู่ไปด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสื่อจากวัสดุเหลือใช้คือ กระดานคำควบกล้ำตา แผงไข่ ฝาขวดน้ำ
กล่องกระดาษลัง
วิธีการใช้สื่อกระดานคำควบกล้ำ ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นสองแถว แถวละเท่าๆกัน จากนั้นครูเตรียมชุดกระดานคำควบกล้ำไว้หน้าชั้นเรียนแถวละหนึ่งชุด นักเรียนคนแรกของแต่ละแถวออกมาทำกิจกรรม โดยนำฝาพยัญชนะต้นควบ ร ล ว ไปวางจับคู่ให้ตรงกับคำที่กำหนดให้ เมื่อนักเรียนจับคู่ครบแล้ว ส่งสัญญาณให้ครูทราบโดยการกดกระดิ่ง นักเรียนคนที่กดกระดิ่งคนแรก จะได้อ่านคำควบกล้ำ พร้อมระบุพยัญชนะต้นควบ
ปลออูกอปลูก คำควบกล้ำ ปล คอวอาควาควาไม้โทคว้า คำควบกล้ำ คอว พอรออะพระ คำควบกล้ำ พอรอ
คอรออู ครู คำควบกล้ำ คอรอ พอรออะ พระ คำควบกล้ำ พร ปรอุงอปรุง คำควบกล้ำ ปร
หากนักเรียนทั้งสองอ่านเสร็จแล้ว ครูตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมเฉลยและให้คำอธิบายเพิ่มเติม นักเรียนคนที่สองของแต่ละแถวออกมาเล่นกระดานคำควบกล้ำ โดยครูให้นักเรียนทั้งสองเปิดบัตรคำต่อไปให้ครบทั้งหกบัตร และให้ทำกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกคน
สิ่งที่จะได้รับจากการใช้สื่อ หนึ่ง ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ สอง ช่วยฝึกทักษะการอ่านสะกดคำ สาม ช่วยให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ได้อย่างถูกต้อง